เรื่องนี้เริ่มต้นด้วยความลับที่ซ่อนอยู่ในเมืองดูไบอันแสนวุ่นวาย อากาศร้อนระยิบระยับเหมือนทรายในทะเลทรายกำลังลุกไหม้ กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยคละคลุ้งไปกับควันรถยนต์สุดหรู ผมชื่อฟาติมะอดีตคนขับรถของชายที่ทุกคนเรียกว่าชัยอัลวาลิด เขาเป็นมหาเศรษฐีชาวอาหรับที่ใครๆก็รู้จักในแวดวงธุรกิจน้ำมัน วันหนึ่งเขาขอให้ผมแต่งงานกับเขาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ผมตกใจจนขวดน้ำในมือหลุดตกพื้นแตกกระจาย เสียงแก้วแตกดังก้องในห้องหินอ่อนสีขาวสุดอลังการ ชัยอัลวาลิดยิ้มมือหนาของเขาจับไหล่ผมแน่น เขาบอกว่าผมคือคนที่เขาไว้วางใจมากที่สุดในชีวิต ผมลังเลแต่สายตาเขาดูจริงจังจนน่ากลัว เมืองนี้เต็มไปด้วยตึกระฟ้าที่สูงเสียดฟ้าเหมือนฝัน แต่ใต้เงามืดนั้นมีความลับที่ผมยังไม่รู้ หลังแต่งงานชีวิตผมเปลี่ยนไปราวกับละครน้ำเน่า ผมย้ายจากห้องพักเล็กๆไปอยู่ในคฤหาสน์ริมทะเลทราย ลมร้อนพัดผ่านหน้าต่างกลิ่นน้ำเค็มปะปนกับฝุ่นทราย ผ้าม่านไหมสีครีมปลิวไหวราวกับผีในนิยาย ทุกเช้าผมตื่นมาเจออาหารเช้าที่เต็มไปด้วยผลไม้แปลกตา มะเดื่อหวานฉ่ำวางเคียงกับขนมปังอบกรอบ แต่หัวใจผมไม่เคยสงบมีอะไรบางอย่างแปลกๆ ชัยอัลวาลิดหายตัวไปเป็นชั่วโมงโดยไม่บอกกล่าว บางคืนผมได้ยินเสียงฝีเท้าดังก้องในโถงทางเดิน ผมแอบมองจากประตูเห็นเงาคนเดินไปมา ความเงียบในบ้านหลังนี้หนักอึ้งเหมือนก้อนหิน วันหนึ่งผมตัดสินใจถามเขาเกี่ยวกับการหายตัวไป เขาหัวเราะบอกว่าเป็นเรื่องธุรกิจที่ผมไม่ต้องสนใจ น้ำเสียงเขาดูเย็นชาไม่เหมือนคนรักกัน ผมเริ่มสงสัยว่าเขาเก็บซ่อนอะไรจากผม คืนนั้นฝนตกหนักหายากในเมืองแห่งทะเลทราย น้ำหยดลงจากหลังคาดังเหมือนกลองรัวช้าๆ ผมตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ มันไม่ใช่เสียงของชัยอัลวาลิดแน่นอน ผมลุกจากเตียงเท้าเปล่าแต่พื้นหินเย็นเฉียบ เสียงนั้นดังมาจากห้องลับใต้บันได ประตูไม้เก่าๆส่งกลิ่นเหม็นอับชื้นออกมา ผมผลักประตูเข้าไปหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก แสงไฟสลัวส่องให้เห็นชัยอัลวาลิดยืนอยู่ เขากอดเด็กคนหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน เด็กคนนั้นตัวสั่นใบหน้าซีดเผือดน่าสงสาร ผมถามเขาว่าเด็กคนนี้เป็นใครมาจากไหน เขาหันมามองผมตาดำสนิทเหมือนบ่อน้ำลึก น้ำเสียงเขาแหบพร่าบอกว่าไม่ใช่เรื่องของผม ผมรู้สึกหนาวยะเยือกถึงกระดูกแม้อากาศจะร้อน เด็กคนนั้นมองผมด้วยสายตาที่ขอความช่วยเหลือ ผมอยากวิ่งเข้าไปแต่ขาของผมแข็งทื่อ ชัยอัลวาลิดเดินออกไปพร้อมเด็กในอ้อมแขน ทิ้งผมไว้กับความเงียบและคำถามมากมาย เช้าวันต่อมาผมตื่นขึ้นมาในห้องนอนคนเดียว กลิ่นกาแฟลอยมาจากครัวแต่ผมไม่หิว ผมเดินไปที่ห้องลับอีกครั้งเพื่อหาคำตอบ ประตูถูกล็อกแน่นด้วยกุญแจที่ผมไม่เคยเห็น ผมเคาะประตูเสียงดังก้องแต่ไม่มีใครตอบ ลมร้อนพัดผ่านหน้าต่างผมรู้สึกเหมือนถูกขัง ชัยอัลวาลิดกลับมาบ้านตอนบ่ายด้วยสีหน้าเคร่งขรึม เขาถือกระเป๋าหนังสีดำที่ดูหนักอึ้ง ผมถามเขาอีกครั้งเกี่ยวกับเด็กคนนั้น เขาขว้างกระเป๋าลงพื้นเสียงดังสนั่นน่ากลัว เขาตะโกนว่าผมไม่ควรยุ่งเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับผม น้ำลายกระเด็นจากปากเขาผมถอยหลังไป หัวใจผมเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกจากอก ผมเริ่มรู้สึกว่าการแต่งงานนี้ไม่ใช่ความรัก มันเหมือนกับเกมที่ผมถูกหลอกให้เข้ามาเล่น คืนนั้นผมฝันถึงเด็กคนนั้นร้องไห้ไม่หยุด ผมตื่นขึ้นมาพร้อมเหงื่อที่ไหลท่วมตัว กลิ่นคาวบางอย่างลอยมาในอากาศตอนดึก ผมลุกไปเปิดหน้าต่างเห็นเงาคนยืนอยู่นอกบ้าน เงานั้นสูงใหญ่เหมือนชัยอัลวาลิดแต่ไม่ชัดเจน ผมปิดหน้าต่างลงหัวใจเต้นแรงจนนอนไม่หลับ วันต่อมาผมตัดสินใจแอบตามเขาไปที่ทำงาน เขาขับรถออกไปตอนเช้ามืดผมซ่อนตัวในรถอีกคัน ถนนในดูไบเต็มไปด้วยรถหรูและแสงสี กลิ่นน้ำมันรถผสมกับกลิ่นอาหารจากร้านข้างทาง ผมขับตามเขาไปจนถึงโกดังร้างนอกเมือง ฝุ่นทรายฟุ้งกระจายเมื่อล้อรถสัมผัสพื้น เขาลงจากรถเดินเข้าไปในโกดังมืดมิด ผมรออยู่ข้างนอกหัวใจเต้นตึกตักไม่หยุด ผ่านไปครึ่งชั่วโมงเขาออกมาพร้อมถุงผ้าสีแดง ถุงนั้นเปื้อนคราบสีน้ำตาลเข้มน่าสะอิดสะเอียน ผมรู้สึกคลื่นไส้แต่ต้องกลั้นไว้ให้ได้ เขาขับรถกลับบ้านผมตามไปอย่างระวัง เมื่อถึงบ้านเขาเดินเข้าไปในห้องลับทันที ผมแอบมองจากหน้าต่างเห็นเขาเปิดถุงผ้าออก มีเสื้อผ้าเด็กเปื้อนเลือดอยู่ในนั้น ผมทรุดลงนั่งหายใจไม่ออกด้วยความตกใจ กลิ่นคาวเลือดลอยมาในจินตนาการของผม นี่ไม่ใช่ชีวิตแต่งงานที่ผมเคยฝันถึง ชัยอัลวาลิดกลายเป็นคนแปลกหน้าที่น่ากลัว ผมรู้แล้วว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างร้ายแรง แต่ผมยังไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นเป็นใคร และทำไมเขาถึงอยู่ในบ้านของเรา ผมตัดสินใจว่าต้องหาคำตอบให้ได้เร็วๆ ไม่ว่ามันจะอันตรายแค่ไหนก็ตาม เรื่องนี้ยังไม่จบความจริงกำลังรออยู่ข้างหน้าหลังจากเห็นเสื้อผ้าเปื้อนเลือดผมรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน แสงแดดยามเช้าในดูไบสว่างจ้าจนแสบตา กลิ่นทรายร้อนปะปนกับกลิ่นคาวในจินตนาการของผม ผมยืนอยู่นอกบ้านมือสั่นจนถือแก้วน้ำไม่ไหว ชัยอัลวาลิดเดินออกมาจากห้องลับสีหน้าเรียบเฉย เขามองผมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืน ผมถามเขาด้วยเสียงสั่นว่าเกิดอะไรขึ้น เขายิ้มบอกว่าผมคิดมากไปเอง น้ำเสียงเขานุ่มนวลแต่แววตาเย็นชา ผมรู้ว่าเขากำลังโกหกอะไรบางอย่าง คฤหาสน์หลังนี้เงียบสงัดเหมือนสุสานยามบ่าย ลมร้อนพัดผ่านผ้าม่านไหมปลิวไหวเบาๆ ผมตัดสินใจแอบเข้าไปในห้องลับคืนนี้ ผมรอจนเขาขับรถออกไปตอนดึก ถนนนอกบ้านเต็มไปด้วยแสงไฟจากตึกสูง กลิ่นน้ำหอมแพงลอยมาจากรถที่ขับผ่าน ผมหยิบกิ๊บติดผมจากลิ้นชักมาเปิดล็อก ประตูไม้เก่าส่งเสียงดังเอียดเมื่อผลักเข้าไป กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นคาวบางอย่างโชยมา พื้นหินเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้าทำผมขนลุก ผมจุดไฟฉายมองเห็นรอยคราบสีแดงเข้ม มันแห้งกรังติดอยู่บนโต๊ะไม้เก่าๆ หัวใจผมเต้นแรงจนเจ็บหน้าอกอีกครั้ง ผมค้นลิ้นชักเจอสมุดบันทึกเล่มเล็ก ตัวหนังสือในนั้นเขียนด้วยลายมือสั่นๆ มันบอกว่าเด็กชื่อซาร่าหายไปเมื่อเดือนที่แล้ว ผมอ่านต่อเห็นชื่อชัยอลวลิตปรากฏขึ้น เขาถูกกล่าวหาว่าพัวพันกับการลักพาตัว ผมรู้สึกคลื่นไส้จนต้องนั่งลงกับพื้น เสียงฝีเท้าดังมาจากด้านนอกห้องลับ ผมรีบปิดไฟฉายซ่อนตัวหลังตู้ไม้ ชัยอลวลิตเดินเข้ามาถือโทรศัพท์แนบหู เขาพูดเบาๆว่าเด็กต้องเงียบให้ได้ น้ำเสียงเขาดูโหดร้ายไม่เหมือนคนที่ผมรู้จัก ผมกลั้นหายใจขาของผมสั่นจนแทบล้ม เขาวางโทรศัพท์ลงเดินออกไปจากห้อง ผมรอจนแน่ใจว่าเขาไม่อยู่ใกล้ๆ ผมหยิบสมุดบันทึกใส่กระเป๋าแล้ววิ่งออกมา ลมเย็นตอนดึกพัดผ่านกลิ่นทะเลเค็มจางๆ ผมกลับเข้าไปในห้องนอนหัวใจยังเต้นไม่หยุด ผมเปิดสมุดอ่านต่อใต้แสงโคมไฟสลัว มันบอกว่าซาร่าถูกพามาที่นี่โดยชายปริศนา มีคนเห็นเธอครั้งสุดท้ายใกล้โกดังร้าง ผมจำได้ว่าเคยตามเขาไปที่นั่น ความสงสัยเริ่มกลายเป็นความกลัวเต็มตัว เช้าวันต่อมาผมแกล้งทำเป็นปกติตอนกินข้าว ชัยอลวลิตนั่งตรงข้ามมองผมด้วยสายตาแปลกๆ เขาถามว่าผมนอนหลับดีหรือเปล่าคืนนี้ ผมยิ้มตอบบอกว่าฝันดีมากเลย แต่ในใจผมกรีดร้องอยากถามเรื่องซาร่า กลิ่นกาแฟขมลอยมาแต่ผมกลืนไม่ลง ผมตัดสินใจไปที่โกดังร้างอีกครั้ง ผมขับรถออกไปตอนเขางีบหลับตอนบ่าย แดดร้อนแผดเผาถนนดูว่างเปล่าเงียบงัน กลิ่นฝุ่นทรายฟุ้งกระจายเมื่อรถจอดลง โกดังเก่าดูทรุดโทรมผนังเต็มไปด้วยรอยแตก ผมเดินเข้าไปเสียงรองเท้าก้องในความเงียบ กลิ่นเหม็นเน่าบางอย่างลอยมาในอากาศ ผมเห็นรอยเท้าเล็กๆบนพื้นฝุ่นหนา มันนำไปสู่ประตูเหล็กที่ถูกล็อกแน่น ผมพยายามผลักแต่ประตูไม่ขยับเลย เสียงนกร้องดังมาจากไกลๆน่าขนลุก ผมหันไปเห็นถุงผ้าสกปรกกองอยู่มุมหนึ่ง ผมเดินไปหยิบมือสั่นจนแทบปล่อยหล่น ข้างในมีรองเท้าเด็กสีขาวเปื้อนโคลน หัวใจผมแทบหยุดเต้นเมื่อเห็นคราบเลือด ผมรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองจากด้านหลัง ผมหันไปไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลย ลมพัดผ่านเสียงใบไม้แห้งกรอบดังกรอบแกรบ ผมเก็บรองเท้าใส่กระเป๋าแล้วรีบออกมา ขากลับบ้านผมรู้สึกเหมือนถูกตามตลอดทาง กระจกมองหลังสะท้อนเงารถสีดำคันหนึ่ง มันขับตามผมมาจนถึงหน้าคฤหาสน์ ผมจอดรถเดินเข้าบ้านด้วยขาที่สั่น ชัยอัลวาลิดยืนรออยู่ที่โถงกลางบ้าน เขาถามว่าผมไปไหนมาในตอนบ่าย ผมโกหกบอกว่าไปซื้อของในเมือง เขามองผมด้วยสายตาที่เจาะลึกถึงจิตใจ ผมรู้ว่าเขาไม่เชื่อคำพูดของผม เขายิ้มแล้วเดินขึ้นไปชั้นบนเงียบๆ ผมรู้สึกเหมือนบ้านนี้กลายเป็นคุก คืนนั้นผมฝันถึงซาร่ามาขอความช่วยเหลือ เธอร้องไห้มือเปื้อนเลือดสีแดงสด ผมตื่นขึ้นมาหายใจหอบเหมือนวิ่งหนีอะไร กลิ่นคาวลอยมาอีกครั้งในความมืด ผมลุกไปที่หน้าต่างเห็นเงาคนยืนนิ่ง มันไม่ใช่ชัยอัลวาลิดแต่เป็นผู้หญิง เธอสวมผ้าคลุมหน้ามองมาที่ผม ผมรู้สึกหนาวถึงกระดูกสันหลังทันที เธอหายไปเมื่อผมกระพริบตาครั้งหนึ่ง ผมปิดหน้าต่างลงหัวใจเต้นแรงไม่หยุด วันต่อมาผมตัดสินใจค้นหาความจริงต่อ ผมแอบเข้าไปในห้องทำงานของเขา โต๊ะไม้เต็มไปด้วยเอกสารและปากกาหรู กลิ่นน้ำหมึกเก่าปะปนกับกลิ่นหนังสือ ผมเปิดลิ้นชักเจอรูปถ่ายเก่าๆหลายใบ หนึ่งในนั้นมีเด็กผู้หญิงยิ้มสดใส ด้านหลังเขียนชื่อซาร่าด้วยลายมือคุ้นๆ ผมหยิบรูปขึ้นมามือสั่นจนรูปหล่น มันตกลงพื้นเสียงดังเบาๆแต่ชัดเจน ผมได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากโถงทางเดิน ชัยอัลวาลิดเปิดประตูเข้ามาทันที เขามองผมกับรูปถ่ายที่พื้น สายตาเขาเปลี่ยนเป็นดุร้ายน่ากลัว เขาถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าผมทำอะไร ผมพูดไม่ออกคำถามติดอยู่ในลำคอ เขาก้าวเข้ามาใกล้กลิ่นน้ำหอมฉุนจมูก ผมรู้ว่าผมเข้าใกล้ความจริงมากเกินไป แต่ผมยังไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรต่อ เรื่องนี้ยังคงปิดบังปริศนาอีกมากมายชัยอัลวาลิดยืนจ้องผมในห้องทำงานที่มืดสลัว กลิ่นน้ำหอมของเขาผสมกับกลิ่นฝุ่นเก่าชวนคลื่นไส้ รูปถ่ายของซาร่าตกอยู่ที่พื้นระหว่างเรา ผมรู้สึกเหมือนอากาศในห้องหนักอึ้ง เขาก้าวเข้ามาใกล้เสียงฝีเท้าดังบนพื้นไม้ ผมถอยหลังจนชนโต๊ะมือสัมผัสขอบไม้เย็น เขาถามอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่เย็นยะเยือก ผมกลืนน้ำลายบอกว่าแค่มาหาของใช้ สายตาเขาไม่ละจากผมแม้แต่วินาทีเดียว ผมรู้ว่าโกหกนี้ไม่เนียนพอเลย เขาก้มหยิบรูปถ่ายขึ้นมองมันนิ่งๆ แสงจากโคมไฟส่องใบหน้าเขาดูดุร้าย เขาพูดชื่อซาร่าเบาๆเหมือนรำลึกอะไร ผมขนลุกซู่หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก เขาหันมามองผมถามว่ารู้เรื่องนี้หรือเปล่า ผมส่ายหน้าเร็วๆแต่เหงื่อไหลท่วม เขายิ้มเยาะแล้วเดินออกจากห้องไป ผมยืนนิ่งอยู่นานกลิ่นไม้เก่ายังลอยอยู่ ผมตัดสินใจว่าต้องหนีออกจากบ้านนี้ แต่ก่อนนี้ผมต้องรู้ความจริงทั้งหมด คืนนั้นลมแรงพัดผ่านเมืองดูไบอันเงียบสงัด เสียงหน้าต่างสั่นดังเหมือนมีคนเคาะเบาๆ ผมแอบลงไปที่ห้องลับอีกครั้ง กลิ่นอับชื้นโชยออกมาจากรอยแตกประตู ผมใช้กิ๊บเปิดล็อกมือสั่นจนแทบหลุด ข้างในมืดมิดมีเพียงแสงจันทร์ส่องลอดมา ผมเห็นกล่องเหล็กเก่าๆวางอยู่มุมห้อง ฝุ่นก่อหนากลิ่นสนิมลอยคละคลุ้ง ผมเปิดกล่องเจอกระดาษและเทปบันทึกเก่า ผมหยิบเทปขึ้นมา มันเย็นและหนักมือ ผมรู้ว่ามันต้องซ่อนความลับอะไรแน่ๆ ผมรีบกลับไปห้องนอนหยิบเครื่องเล่นเก่า เทปหมุนช้าๆเสียงแตกพร่าเริ่มดังขึ้น ผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้บอกว่าเด็กหายไป เธอพูดถึงชัยอัลวาลิดด้วยความกลัว ผมฟังต่อเธอบอกว่าเขาไม่ใช่คนดี เสียงตัดไปมีเสียงกรีดร้องดังลั่น ผมปิดเครื่องทันทีหัวใจเต้นระทึกแรง กลิ่นเหงื่อตัวเองผสมกับกลิ่นฝุ่นเก่า ผมรู้แล้วว่าเขาอาจฆ่าใครสักคน แต่ซาร่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ผมตัดสินใจไปโกดังร้างตอนเช้ามืด แสงแรกของวันส่องถนนว่างเปล่าเงียบงัน กลิ่นทรายร้อนเริ่มลอยขึ้นในอากาศ ผมขับรถไปถึงโกดังหัวใจเต้นไม่หยุด ประตูเหล็กยังล็อกแน่นเหมือนครั้งก่อน ผมใช้คีมตัดเหล็กจากท้ายรถตัดโซ่ เสียงโลหะขาดดังก้องในความเงียบ ผมผลักประตูเข้าไปกลิ่นเน่าทะลักออกมา พื้นเต็มไปด้วยฝุ่นและรอยเท้าเล็กๆ ผมเดินตามรอยไปถึงห้องเล็กด้านใน แสงจันทร์ส่องผ่านรอยแตกผนังเก่าๆ ผมเห็นเงาคนอยู่มุมห้องมันขยับช้าๆ ผมหยุดชะงักขนลุกซู่ทั่วร่างกาย เงานั้นหันมาเป็นเด็กผู้หญิงตัวสั่น ใบหน้าซีดเผือดผมยุ่งเหยิงเต็มไป เธอมองผมด้วยตาที่เต็มไปด้วยความหวัง ผมถามว่าเธอชื่อซาร่าหรือเปล่า เธอพยักหน้าน้ำตาไหลลงแก้มสกปรก ผมเข้าไปกอดเธอรู้สึกถึงตัวที่เย็น กลิ่นคาวเลือดจางๆลอยจากเสื้อผ้าเธอ ผมบอกเธอว่าเราจะหนีไปจากที่นี่ แต่แล้วไฟฉายสว่างวาบจากด้านหลังผม ชัยอัลวาลิดยืนอยู่ที่ประตูห้องนั้น เขาถือปืนในมือมองผมด้วยตาแดงก่ำ กลิ่นน้ำหอมของเขาตัดกับกลิ่นเน่า เขาพูดว่าเราคงหนีเขาไปไม่ได้ ผมผลักซาร่าไปด้านหลังตัวสั่นเทา เขาก้าวเข้ามาเสียงฝีเท้าดังก้องโกดัง ผมรู้ว่านี่คือจุดเปลี่ยนของทุกอย่าง ผมตะโกนถามว่าเขาทำอะไรกับเด็กคนนี้ เขาหัวเราะบอกว่าเธอเป็นแค่เหยื่อ น้ำเสียงเขาเย็นชาจนผมขนลุกซู่ ซาร่าร้องไห้บอกว่าเขาฆ่าแม่เธอ ผมตกใจจนขยับถอยหลังไปอีกก้าว ชัยอัลวาลิดยกปืนขึ้นเล็งที่ผม แสงจากปากกระบอกปืนวาววับน่ากลัว ผมรู้สึกเหมือนเวลาช้าลงอย่างแปลก ผมผลักโต๊ะเก่าๆขวางหน้าเขาไว้ เสียงไม้ล้มดังสนั่นเขาสะดุดล้มลง ผมคว้ามือซาร่าวิ่งออกจากห้องนั้น ฝุ่นฟุ้งกระจายเสียงลมหายใจดังในหู เราวิ่งผ่านโกดังกลิ่นเน่าตามติดมา ผมได้ยินเขาตะโกนด่าและวิ่งตาม ขาของซาร่าสั่นแต่เธอพยายามไม่หยุด ผมพาเธอไปที่รถเปิดประตูเร็วๆ เครื่องยนต์คำรามดังเมื่อผมเหยียบคันเร่ง รถพุ่งออกไปฝุ่นทรายฟุ้งเต็มถนน ผมมองกระจกหลังเห็นเขาไล่ตามมา รถสีดำของเขาขับตามมาด้วยความเร็ว กลิ่นเหงื่อและฝุ่นผสมกันในรถ ซาร่ากอดตัวเองร้องไห้เบาๆข้างผม ผมขับรถเลี้ยวไปในตรอกแคบๆ เสียงยางรถเสียดสีถนนดังแหลมขึ้น ผมเห็นไฟจากรถเขาใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ผมรู้ว่าเราต้องซ่อนตัวให้ได้เร็ว ผมเลี้ยวรถเข้าไปในลานจอดรถร้าง ตึกเก่าทรุดโทรมบังรถเราไว้จากเขา ผมปิดไฟรถหายใจหอบข้างซาร่า กลิ่นน้ำมันเก่าลอยมาจากพื้นลาน เรานั่งเงียบรอให้เขาขับผ่านไป เสียงเครื่องยนต์ของเขาดังใกล้แล้วไกลออก ผมถอนหายใจแต่รู้ว่าไม่ปลอดภัย ซาร่ามองผมบอกว่าเขาจะไม่หยุด ผมพยักหน้ารู้ว่าเธอพูดถูกแน่นอน ผมต้องหาทางพาเธอออกจากเมืองนี้ แต่ตอนนี้เราต้องซ่อนตัวให้รอดก่อน แสงจันทร์ส่องผ่านกระจกรถที่แตกร้าว กลิ่นฝุ่นและความกลัวยังลอยอยู่ ผมเริ่มคิดถึงผู้หญิงที่เห็นคืนนั้น เธออาจรู้ความลับของชัยอัลวาลิด ผมตัดสินใจว่าต้องตามหาเธอให้เจอ เรื่องนี้ยังไม่จบยังรออยู่ผมกับซาร่านั่งหลบอยู่ในลานจอดรถร้าง กลิ่นน้ำมันเก่าผสมฝุ่นลอยคละคลุ้งรอบตัว แสงจันทร์ส่องผ่านตึกเก่าให้เงาดำทอมึน เสียงลมพัดใบไม้แห้งดังกรอบแกรบเบาๆ ซาร่ากอดตัวเองมองผมด้วยตาหวาดกลัว ผมบอกเธอว่าเราจะปลอดภัยชั่วครู่หนึ่ง แต่ในใจผมรู้ว่าเขายังตามล่าอยู่ ผมคิดถึงผู้หญิงปริศนาที่เห็นคืนนั้น เธออาจเป็นกุญแจไขความลับทั้งหมด ผมตัดสินใจขับรถออกไปหาเบาะแส ถนนในดูไบตอนดึกเงียบสงัดน่าขนลุก ไฟจากตึกสูงสะท้อนกระจกรถเป็นเส้นยาว กลิ่นน้ำหอมจางๆลอยจากที่นั่งข้างๆ ซาร่าหลับไปหายใจเบาๆข้างผม ผมขับไปยังย่านเก่าใกล้ทะเลทราย ตึกเก่าสีซีดเรียงรายเต็มสองข้างทาง กลิ่นทรายร้อนยังคงติดจมูกอยู่ ผมจอดรถหน้าร้านน้ำชาเล็กๆ ป้ายไม้เก่าส่งกลิ่นเหม็นอับออกมา ผมปลุกซาร่าบอกว่าเราต้องหาคน เธอพยักหน้าเดินตามผมเข้าไปในร้าน ข้างในมืดสลัวกลิ่นยาสูบลอยคลุ้ง ชายชราหนึ่งคนนั่งอยู่มุมร้านเงียบๆ ผมถามเขาว่าเคยเห็นผู้หญิงคลุมหน้าหรือเปล่า เขามองผมตาขวางแล้วพยักหน้าช้าๆ เขาบอกว่าเธอชื่อลัยลาอดีตภรรยาของชัย ผมตกใจจนเกือบทำถ้วยชาล้มคว่ำ ลัยลาคือคนที่รู้ความลับของเขา ชายชราบอกว่าเธออาศัยอยู่นอกเมือง ผมขอบคุณเขาแล้วพาซาร่ากลับรถ หัวใจผมเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นใหม่ ผมขับรถไปตามที่ชายชราบอกทาง ถนนแคบเต็มไปด้วยฝุ่นและก้อนหิน กลิ่นแห้งแล้งของทะเลทรายโชยมา บ้านเล็กๆปรากฏขึ้นท่ามกลางความมืด ผนังดินเก่าสัมผัสหยาบเมื่อผมเคาะประตู ผู้หญิงในชุดคลุมหน้าสีดำเปิดออก กลิ่นน้ำมันมะกอกลอยจากตัวเธอเบาๆ เธอมองผมกับซาร่าตาเบิกกว้างทันที ผมบอกว่าเราต้องการความช่วยเหลือจากเธอ เธอพยักหน้าพาเราเข้าไปในบ้าน ข้างในเต็มไปด้วยกลิ่นสมุนไพรแห้ง แสงเทียนสลัวส่องผนังดินสีน้ำตาล ลัยลานั่งลงบอกให้เรานั่งด้วย เธอถามว่าทำไมถึงมาหาเธอตอนนี้ ผมเล่าเรื่องชัยอัลวาลิดและซาร่าให้ฟัง เธอฟังเงียบน้ำตาไหลลงแก้มช้าๆ ลัยลาบอกว่าเขาเคยเป็นสามีของเธอ เขาเปลี่ยนไปหลังจากเข้าวงการมืด เธอเล่าว่าเขาค้าขายเด็กอย่างลับๆ ผมรู้สึกคลื่นไส้หัวใจเต้นแรงขึ้น ซาร่ากอดผมแน่นร้องไห้เบาๆ ลัยลาบอกว่าแม่ของซาร่าต่อสู้เขา เธอถูกฆ่าตายเพื่อปิดปากเงียบ ผมมองซาร่ารู้สึกถึงความเจ็บปวด แต่ลัยลาพูดต่อด้วยน้ำเสียงสั่น เธอบอกว่าผมไม่ใช่คนแรกที่เขาแต่งงาน ผมชะงักหันมามองเธอทันที ลัยลายื่นกระดาษเก่าให้ผมดู มันเป็นทะเบียนสมรสของชัยกับผม แต่ด้านล่างมีชื่อคนอื่นด้วย ชื่อนั้นคือฟาติมะเหมือนผมทุกประการ ผมรู้สึกเหมือนพื้นดินทรุดลงใต้เท้า ลัยลาบอกว่าเขาใช้ผมเป็นตัวล่อ เขาต้องการให้ผมเป็นแพะรับบาป ผมถามเธอด้วยความสับสนว่าเกิดอะไร เธอบอกว่าเขาวางแผนฆ่าผมทิ้ง ซาร่าเป็นแค่เหยื่อที่เขาจับมา ผมรู้สึกหนาวถึงกระดูกแม้อากาศร้อน กลิ่นเทียนในบ้านเริ่มฉุนจมูก ผมถามลัยลาว่าเธอรู้ได้ยังไง เธอบอกว่าเคยได้ยินเขาคุยโทรศัพท์ เขาจะกำจัดผมหลังใช้ประโยชน์เสร็จ ผมมองซาร่าเห็นความกลัวในตาเธอ ลัยลาบอกว่าเราต้องหนีออกนอกดูไบ แต่ก่อนไปเธอให้กล่องเล็กๆกับผม มันหนักมือกลิ่นสนิมลอยจางๆ เธอบอกว่ามันคือหลักฐานสำคัญ ผมเปิดดูเจอแหวนและจดหมายเก่า จดหมายเขียนด้วยลายมือของแม่ซาร่า มันบอกว่าเธอรู้ความลับของเขา ผมเก็บกล่องไว้หัวใจเต้นระทึก ลัยลาบอกว่าเขากำลังตามหาเราอยู่ ผมได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังจากไกลๆ ฝุ่นทรายฟุ้งนอกหน้าต่างบ้านเธอ ผมคว้ามือซาร่าลัยลาดันเราไปหลังบ้าน กลิ่นดินแห้งโชยมาเมื่อประตูเปิด เราวิ่งออกไปในความมืดของทะเลทราย ลมร้อนพัดหน้าเสียงฝีเท้าดังก้อง ผมหันไปเห็นไฟหน้ารถสว่างจ้า ชัยอัลวาลิดขับตามมาไม่หยุดแน่นอน ผมรู้ว่าเราต้องหนีให้พ้นเขา แต่คำพูดของลัยลายังวนในหัว ผมไม่ใช่ฟาติมะคนแรกที่เขาเลือก แล้วฟาติมะคนก่อนหน้าผมอยู่ไหน ผมรู้สึกถึงความลับที่มืดกว่าที่คิด แหวนในกล่องอาจบอกอะไรได้มาก ลมทรายพัดแรงกลิ่นฝุ่นเต็มปอด ผมจับมือซาร่าแน่นไม่ปล่อยเด็ดขาด เราวิ่งต่อไปในความมืดอันกว้างใหญ่ เสียงรถของเขาดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ผมรู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่อง ความจริงยังรอให้ผมค้นหาต่อ เขาอาจฆ่าฟาติมะคนก่อนหน้าผมแล้ว หรือเธอยังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่ง ผมต้องหาคำตอบให้ได้ไม่ว่าอะไร ลัยลารู้มากกว่าที่เธอบอกผม ซาร่ากับผมต้องรอดจากเงื้อมือเขา เรื่องนี้ยังมีปริศนาค้างคาใจ ผมจะไม่ยอมให้เขาชนะเด็ดขาด ทะเลทรายนี้ยังซ่อนอะไรอีกมาก